สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงดอกไม้กับหัวใจนะครับของวง I-ZAX นะครับผมก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้ไม่ยากนะครับแต่มีเทคนิคการสไลด์สายค้างไว้นะครับผมเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ C นะครับ มาดูกันเลยนะครับผมวรรคแรกเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ เริ่มที่สาย3นะครับช่องที่4นะเพื่อนๆดีดแล้วก็สไลด์มาช่องที่5นะครับ จะได้เสียงนี้นะครับ เข้าใจนะต่อไปสาย2ช่องที่8นิ้วก้อยครับ รวมกัน อีกครั้งหนึ่ง นิ้วก้อยสาย2ช่องที่8นะครับพอเพื่อนๆดีดไปสักพักให้เพื่อนๆยกออกนะไม่ต้องค้างไว้ตลอดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับต่อไป ดีดสาย3ช่องที่5นะครับแล้วก็สไลด์ไปช่องที่4ดึงจังหวะนิดนึงนะครับแล้วก็กลับมาช่องที่5ดีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นบนกีตาร์ไฟฟ้าเราไม่ต้องดีดซ้ำนะครับมันจะได้แบบนี้นะ เสียงมันจะยังมีอยู่แต่ว่าถ้าเป็นกีตาร์โปร่งเสียงมันจะเบาลงเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆดีดซ้ำอีกหนึ่งครั้งก็ได้นะ แบบนี้นะครับเข้าใจนะรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น ลองดูนะครับ เข้าใจนะ วรรคต่อไปนะครับ แค่นี้ก่อนนะ ก็คือดีดตำแหน่งเดิมครับสาย2ช่องที่8นิ้วก้อย แล้วก็ดีดสาย3ช่องที่5แล้วก็สไลด์ไปช่องที่4ทีนี้ค้างไว้ก่อนนะครับที่ช่องที่4นะ จะรวมกันจะเป็น ทีนี้ทวนมาจากวรรคแรกนะต่อเนื่องกันจะเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ วรรคนี้มีโน้ตเพิ่มเข้ามา1ตัวนะครับก็คือสาย4ช่องที่5นะครับดีดเลย ต่อไปเล่นเหมือนเดิมครับสาย3ช่องที่4ดีดแล้วก็สไลด์มาช่องที่5แล้วก็สาย2ช่องที่8แล้วก็กลับไปสาย3ช่องที่5ดีดแล้วก็สไลด์ไปช่องที่4ดึงจังหวะนิดนึงแล้วก็ดีดช่องที่5นะครับ วรรคนี้ช้าๆนะถ้าเพื่อนๆงงที่ผมพูดเพื่อนๆดูตามผมก็ได้เวลาผมเล่นนะตัวอย่างนะช้าๆนะครับ วรรคนี้นะอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งนะ สาย3ช่องที่7ครับสไลด์ไปช่องที่9ต่อไปสาย3ช่องที่8ต่อไปสาย3ช่องที่7สไลด์ไปช่องที่9แล้วก็สไลด์กลับไปช่องที่7นะครับจะได้เสียงนี้นะ สไลด์ไปแล้วก็สไลด์กลับ ดีดแค่ครั้งเดียวนะครับ วรรคนี้รวมกันก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เทคนิคสำคัญมันอยู่ที่เทคนิคการสไลด์เนี่ยแหละครับผมเข้าใจนะ เดี๋ยวผมทวนมาตั้งแต่ต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมนะช้าๆนะครับ พอเข้าใจนะ ที่จบไปวรรคเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับผมจะเรียกเป็น1รอบนะ ต่อไปจะเป็นการเล่นรอบที่2นะครับก็คือเล่นซ้ำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนวิธีดีดนิดนึงความเร็วนะครับเล่นอย่างนี้นะวรรคแรก จะสังเกตว่าเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับแต่ว่า ตอนเริ่มต้นนะครับเราจะเล่น เราจะดึงจังหวะ แต่เที่ยวรอบนี้รอบที่2นะครับให้เล่นแบบนี้นะ เพื่อนๆดีดสาย3ช่องที่4แล้วก็สไลด์มาช่องที่5เลยครับโดยที่ไม่ต้องดึงจังหวะนะ แบบนี้นะ แล้วก็ต่อด้วยสาย2ช่องที่8เลยครับ ตรงนี้ยากนิดนึงนะ ต่อไปก็เล่นเหมือนเดิมนะครับสาย3ช่องที่5ดีดแล้วก็สไลด์ไปช่องที่4แล้วก็ช่องที่5รวมกันนะครับจะเป็น ก็คือเล่นเหมือนเดิมนะครับตำแหน่งเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนสไลด์ตรงนี้ให้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง ตรงนี้เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ ท่อนนี้เล่นเหมือนเดิมเลยครับเราฝึกมาแล้วเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวถ้าพูดตำแหน่งมันจะงงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นช้าๆทวนให้อีกรอบแล้วกันก็คือเพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมเลยครับ เข้าใจนะครับผมทีนี้รวมกับวรรคเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น เข้าใจนะครับต่อไปสุดท้าย เริ่มจากสาย2นะครับเพื่อนๆดีดช่องที่8สไลด์ไปช่องที่10นะครับ ค้างไว้ก่อน อย่างนี้นะ ต่อไปเพื่อนๆดีดช่องที่8สไลด์ไปช่องที่10แล้วก็สไลด์กลับมาโดยช่องที่8นะครับโดยการดีดแค่ครั้งเดียวนะ นี่ตัวที่2นะ รวมกับตัวแรกก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไปเล่นอย่างนี้นะ เพื่อนๆดันสาย1ช่องที่7ครับดันขึ้นไปครึ่งเสียงแล้วก็ปล่อยลงมา ครึ่งเสียงก็ลองสไลด์ช่องที่7ไปช่องที่8แล้วก็สไลด์กลับดูนะครับ เสียงนี้นะ ถ้าใครดันสายไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็นสไลด์สาย1ช่องที่7ไปช่องที่8แล้วก็สไลด์กลับจะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครดันสายได้ก็จะเป็น เข้าใจนะครับ แล้วก็จบที่สาย2ช่องที่8ครับ มันจะได้ ถ้าใครดันสายไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็น ลองดูนะครับวรรคนี้ทั้งหมดก็จะเป็น ลองดูนะครับทีนี้ผมจะไล่มาตั้งแต่ต้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับผมที่สำคัญนะครับอยากให้เพื่อนๆจำเสียงเมโลดี้ให้ได้ก่อนนะครับผมจำได้ยิ่งมากยิ่งดีนะครับจะทำให้เพื่อนๆไปเร็วขึ้นนะครับโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ